วินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยอาวุธนะครับสุดยอดเสริมสร้างความแข็งแกร่งของอาวุธมวยไทยให้กับนักมวยไทยทุกคนอย่างแท้จริงขอบพระคุณอุปกรณ์มวยอาวุธนะครับพร้อมด้วยบริษัทแฮนดูลทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกัน2ปีสอบถามเพิ่มเติม89ขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้ไม่ถอยแล้วนะครับเสาโท พยายามจะขยับเข้าไปมีแข้งขวาหมัดขวามีสนัดกรรมการต้องแยกก่อน ดูว่าเสานะครับเสาโทเลือกออกหนักๆเน้นๆเหมือนกันครับ
แยกเลยครับ
โอ้โหนี่ครับแหมควงศอกเข้าไปด้วยปืนใหญ่แต่ว่าเสาโทครับ แหมประเภทอาจารย์มวยนอกได้ในมีโอ้โหดูมาแรงเหลือเกินเอานี่ครับเดินจิ้มหมัดเสียบเข่าเข้าไปแล้วดูครับไล่แขนสู้กันอยู่ครับ ดูมาอาจารย์ศิลป์จับมือชกเอาโอ้ยศอกมาหวาดเสียวตื่นเต้นเอาเสาโทเด้งตีปืนใหญ่โอ้โห
ในก็พยายามจะไล่แขนสู้กันอยู่เอาละครับนี่นะครับเบียดเข้าไปเปิดเกมแล้วด้วยนะครับเสาโทโอ้โหแต่ว่า ปืนใหญ่ครับ
โอ้ยมีทุกลูกเลยครับวันนี้ปืนใหญ่ครับ ว่าแกมีหมัดจิ้มด้วยนะครับเสาโท รูปร่างเสียเปรียบนิดนึงว่าโดนศอกไปก่อนครับเตะสูงเฉี่ยวหัวไป หมัดจิ้มมาแทงเข่าครับเด้งไปครับแข้งซ้ายเกี่ยวได้คืนด้วยซ้ายโอ้โหดักแทงเข้าไปครับใน
สุดมันเลยครับ บรรยากาศมวยรอบ5ดาว ก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ให้กับเสาโท ยกนี้นี่ออกมาขยับจะเบียดปล้ำในดูว่าปืนใหญ่เองจะไปรับเยอะไม่ได้เลือกออกเลยครับเสาโทนี่นะครับเบียดเข้าไปอาศัยความเก่าขยับเข้าหาเบียดปล้ำในอย่างเดียว
นี่โอ้โหแล้วก็ไม่ถอยด้วยครับแข้งซ้ายพยายามจะขยับหาช่องเจาะมาวันนี้นี่มีทุกลูกเลยครับ
มาต้องเร่งเกมเร็วหน่อยแล้วครับมาโอ้ยเอากำปั้นกำปั้นกำปั้นเอานี่ครับมาตอนนี้มาแล้ว
ครับในช่วงนี้นะครับเบียดเข้าไปเริ่มจะทำได้ดีขึ้นมานะครับเสาโทโอ้โหแต่ปืนใหญ่เวลาออกนี่ก็ออกหนัก
รู้แหละครับว่าตัวเองนี่แม่สดอ้าวซ้ายคืนมาแม่แข้งซ้ายคืนมาแล้วก็นี่
มาเสาโทมาตอนนี้เชนเกียร์5แล้วครับเอาเต็มแม็กเต็มเหนียวเด้งตีเข้าไปสมองมวยต้องแก้เกมแก้เกมเอามีศอกมาอีกนี่เด้งตีตีโอ้โหแต่ว่าปืนใหญ่โอ้โหวันนี้นิ่งจริงๆไม่มีตก
โอ้ขยับเข้าไปปืนใหญ่ยังคงเบียดอยู่
โอ้แต่ว่าปืนใหญ่ไม่เปิดโอกาสเลยครับยืนใกล้ๆหน่อยครับมาสิแม่เตะมาก็เตะคืนครับ ตื้อเข้าไปครับ รวบแล้วก็ซอยนี่ท่าไม้ตายครับมาเอามากระตุกมาแทงได้ทีหนึ่งครับ
0 0 0 ว่าที่ไลน์แอททีวี999
เหมือนเดิมนะครับปืนใหญ่ขยับเข้าไปโอ้ดูว่าเสาโทไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับอาศัยจังหวะออกแข้งไหนก็ล็อกเอา
แล้วก็เสียวุฒิพอหลักบุญนี่เนี่ยครับแกก็แหมถ้าไปยืนคุยเดี๋ยวงงครับ ติดตัว ขวางไว้ขวางไว้มาโอ้โหโดนแทง
ผู้ชนะของเราครับปืนใหญ่ปาโดอยุธยาครับมาชนะคะแนนเสาโทออัจฉริยะแบบสุดมันเลยครับมาผ่านเข้าไปชิง